สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Mouse Gamer TV เช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับ การ์ตูนเรื่องใครที่เคยดูนะฮะอาจจะรู้นะฮะ Lightning McQueen นั่นเองนะฮะผม วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องกันใน ชื่อเต็มก็คือว่า Cars นะคะ ที่ต่างชาติสร้างภาคนี้ขึ้นมาผมก็ไม่รู้เช่นกันว่าตอนเด็กๆผมก็ดูไปดูมาก็เอ๊ะมันก็สนุกดีนะมันรถมีตาผมก็งงอะไรวะ <laughs> วันนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของภาคแรกนะ Cars ภาคแรกกันนะฮะ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ได้มีเมื่อกี้นะฮะได้มี ไอ้นี่นะฮะนักแข่งทั้ง3คนนะฮะ ได้ประกาศตัวเรียบร้อยนะฮะ ซึ่ง รถคันสีเขียวคันนี้นะฮะชื่อชิคนะส่วนคันสีแดงนี่นะที่โดนเบี่ยงออกไปนี่คือแม็กควีนเองนะฮะนี่คือพระเอกของเรื่องนี้นะฮะ ส่วนสีคนสีฟ้ารถคันสีฟ้านะฮะก็คือไดโนโคนะฮะ ส่วนที่เหลือไม่รู้ครับเป็นนักแข่ง จากอื่นนะฮะ ชิคก็ได้ไดโนชิคนะฮะเขาได้พยายามที่จะ อยากได้ถ้วยบิสตันคัพนะฮะแล้วไม่อยากให้แม็กควีนชนะนะฮะก็เลยทำแบบนี้ฮะ การสกัดจุด ไปแล้วหนึ่งคันกูละ ไปด้วยแหละ <laughs> บินได้ครับผม นี่ครับแม็กควีนนะ
เดี๋ยวก่อนนะเร็วแม็กควีนก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วย ไม่มีทางที่หน้าใหม่จะผ่านมาได้โดยไม่ยับทั้งคัน
โอ้โห หลบได้ไงวะ เฮ้ย ดูฉากนี้นะฮะมึงบินได้ไงวะ ดูฉากนี้นะฮะ เป็นการบินที่เท่มาก กูบินได้แก เข้าไปแล้วครับผม
โอ้ลีลาเขานิ่งจริงๆ Lightning McQueen
กัจเจ้า ทุกคนกำลังแม็กควีนแม็กควีนแม็กควีนถ้าผม สรุปไม่ครบแฟนเท่าไหร่ก็ค่อยคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเพราะผม สรุปแบบรวดเดียวนะฮะผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกนะฮะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะฮะ
เป็นไงล่ะพวกฉันเจ๋งไหมล่ะแม็กควีนผ่านไปได้ เขาไม่เข้าพิทด้วย เร็วเข้าอย่าฉันออกไปเร็วสิเอาฉันออกสนามเร็วเข้า
<laughs> ชิคก็อยากชนะมาก
ได้ยินว่าเขาเพิ่งไล่หัวหน้าช่างออกเป็นคนที่สามของฤดูกาล เขาว่าเขาชอบโชว์เดียวนะเร็วดูเหมือนว่าชิคจะติดอยู่ที่พิทซะแล้ว
ไปแล้วครับ
ใช่แวะเข้าพิทนานแบบนั้นเขาต้องเร่งทำเวลาอีกเยอะเตรียมตัวเลยครับเรากำลังจะแข่งต่อกันแล้ว
ไปแล้วครับผมแข่งมาแล้ววู้ฮู้ ตอนนี้นะฮะเขาแข่งรอบนี้ประมาณ400รอบฮะถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ400รอบนะฮะ258รอบ ชิคเขาพยายามจะแซงหน้าแม็กควีนให้ได้ครับ294รอบ ไดโนโคก็ตามมาติดๆครับ นี่ดูทางนี้
ไม่ยางไม่ต้องแค่น้ำมัน
เฮ้ย
แต่ต้องเปลี่ยนยางนะดิโก้ วันนี้แม็กควีนเติมแค่น้ำมันแล้วซิ่งแหลกถูกต้องไม่เปลี่ยนยางอีกแล้วปกติผมจะพูดว่าได้ระยะสั้นไม่คุ้มเสียระยะยาวแต่ว่ามัน work สำหรับเขาแน่นอนว่าเขาต้องรู้อะไรดีกว่าเรา
เนี่ย <laughs> ทำไมเปลี่ยนยางด้วย
รอบนี้เราได้เร็ว อีกแค่รอบเดียว และไลท์นิ่งแม็กควีนก็จะนำทิ้งห่างชัยชนะอยู่ในมือ เรียกทุกๆคันมา เตรียมฉลองได้เลยเรากำลังจะแจกมงกุฎแชมป์คนใหม่
ดูฉากนี้ดีนะฮะ เออ แกว่งเท้าหาเสี้ยนนะฮะ หรือเปล่านะฮะ แกว่งเท้าหาเสี้ยน
ใช่จ๋าฉันมาแล้วจ้า
นั่นไงแกว่งเท้า
แม็กควีนยางระเบิดครับเหลืออีกแค่โค้งเดียวเท่านั้นเขาจะทำได้ไหม
บอกให้เปลี่ยนบอกให้เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ลูกทีม
แม็กควีนยางระเบิดแม็กควีนยางระเบิด
เนี่ย ได้โอกาสแล้ว ไปละ อืม
ยางระเบิดอีกเส้น
เออชิบหายแล้ว
เดอะคิงกับชิคเร่งเครื่องตามขึ้นมาพวกเขากำลังเข้าโค้งสาม
แม็กควีนเอ๋ย
ไปสิ
ผมอยากเชื่อสายตาเลยครับบ๊อบ ไลท์นิ่งแม็กควีนอยู่ห่างจากถ้วยพิสตันคัพแค่100 ฟุต
ช่วยคุณจันครับเหรอ ไปแล้วครับจังหวะนี้
เดอะคิงกับชิคเลี้ยวเข้าโค้งสี่
กำลังจะเข้าเส้นชัย
แล้วเข้าทางตรงมาแล้วให้เข้าให้เข้า เฉียดฉิวจนดูไม่ออกเลยครับมันเฉียดฉิวจริงๆ
โอ้ยฉิว ใครชนะวะ
เป็นที่น่าทึ่งที่สุดมหัศจรรย์ที่สุดเป็นการเข้าเส้นชัยที่เหลือเชื่อที่สุดในประวัติศาสตร์โลกรถแข่งเลยนะครับเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครชนะ
เนี่ยดูชัก เข้าแบบนี้ ปุ๊บเลย
เรียกใหม่สิเฮ้ยถ่ายรูปผมไปที่อื่น
อุ้ย
เราอยู่ที่จุดฉลองชัยระหว่างรอผลการตัดสินแม็กควีนคุณเสี่ยงมากนะคะที่ไม่เปลี่ยนยาง
ไม่ถ่ายรูปด้วย
คุณเสียใจไหมที่ไม่มีหัวหน้าช่าง
โธ่ฟอรี่การแข่งขันมีอะไรมากกว่าแค่ชัยชนะนะการชนะคนอื่นเป็นรอบสนามเนี่ยมันจะสนุกตรงไหนแล้วไม่ผมอยากให้แฟนๆเลือดฉีดสู้ซ่าเสียใจไหมเหรอที่ไม่มีหัวหน้าช่างไม่เลยเพราะผมมันโชว์เดี่ยวอยู่แล้ว
อะไรอ๋อใช่สินะ
นั่นคือหนุ่มมั่นสุดๆไลท์นิ่งแม็กควีนถ่ายทอดสดจากจุดฉลองชัย
เฮ้ยออกมาอย่าบังโย่ชักในทำไรในบังกล้องนะทุกคนอยากเห็นลายสายฟ้าของฉัน
อะไรนะ
เอาละหลีกไปก่อน
พอกันทีพวกเราไปเถอะ
เอ้าโย่พวกเราจะไปไหนกันล่ะ
เราลาออกแล้วคุณโชว์เดียว
อ๋อโอเคได้เลยตามสบาย <laughs> ก็แค่คนเติมน้ำมันมันจะไปหายากตรงไหน ลาก่อนนะชัก
ลุงไปด้วย
ก็ช่างนายสิ
เฮ้ยไลนิ่งโย่แม็กควีนจริงๆนะเมื่อกี้มันเป็นการแข่งขันที่เจ๋งสุดยอดของฉัน
ชิค อุ้ย <laughs>
ถูกต้องยินดีต้อนรับสู่ยุคของชีคถ้วยบริสตอลคัพของฉันพวกของฉันใช่นี่พวกฉันจะเท่ไหมถ้าถ่ายเป็นสีฟ้าไดโนโคสีฟ้าไดโนโค
หวังนะสิฟ้าร้อง
เออใช่ฟ้าร้องแกหมายถึงอะไรวะ
แหมก็ฟ้าจะร้องมันก็ต้องมีสายฟ้าก่อนกระพิงกระเพา
ฟ้าร้องมันใครจะเก็บไปเนี่ย
กูไม่รู้อะ <laughs> ชิคยังงงอยู่
กระเพากระชาว
ถ่ายรูป
กระเพา
ไดโนโค เนี่ยเดอะคิงพระราชา
เข้าเส้นเบียดกันน่าดู
อุ้ย
คุณทำให้ไดโนโคภูมิใจนะเดอะคิง
เออถูกแล้วนี่หว่า
ดีเทสคุณดีกับผมมาตลอดหลายปีผมทำได้ก็ทำให้
ไม่ว่าจะยังไงพ่อก็เป็นผู้ชนะในใจแม่เสมอนะจ๊ะพ่อ
ขอบใจจ้ะไร้คุณก็ไร้ความหมาย
ฉันมีอาเราเป็นแฟนพันธุ์แท้คุณกระช่าง
เกิดอีกทีก็ต้องเป็นเรา
พอแล้ว เฮ้ยเพื่อนฝูงนายเป็นนักแข่งใจถึงนะ
โอ้เฮ้ยคุณคิง
รถล้อของนายตัวเดียวยังเจ๋งกว่ารถทั้งคันของคนอื่นเขาอะ
จริงเหรอฮะก็
แล้วนี่แม็กควีนะมีความฝันที่อยากเป็นสปอนเซอร์ไดโนโคนะฮะ
ทีมดีๆมาช่วยอาจจะไม่ชนะถ้านายไม่มีทีมคอยช่วยเหลือให้พวกเขาทำหน้าที่ที่ควรจะทำล่ะ
นี่
บอกเด็กๆที่
ทีมที่ดี ใช่
สปอนเซอร์ ความใฝ่ฝันของแม็กควีนะ เอาเข้าไป เอาเข้าไป แหลก ดีดีดีตัวตัวโซ่สูง
ถ้านายเข้าใจที่ฉันบอกนายจะไปได้สวย
โอ้ ใช่ใช่เป็นคำแนะนำที่ดีมากนะฮะขอบคุณมากครับเดอะคิง
ท่านผู้ชมทุกท่านครับนี่จะเป็นครั้งแรกในประวัติพิสตันครับ
นักแข่งหน้าใหม่คว้าถ้วยแชมป์พิส
สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยและอย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างคลิปกันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างคลิปกันด้วยนะครับผม แล้วตอน part ที่2 part ต่อไปครับมาดูกันว่าใครจะชนะพิสตันครับนะครับบ๊ายบาย